น้ำเน่านิดนึงนะฮะ จ้า ดีใจมากนะครับที่ ที่ร้องเพลงผิดแล้วไม่มีใครด่าหรือว่า แอบด่าในใจก็ไม่รู้นะครับนะเพลงตัวเองก็ยังร้องเพลงผิดเนาะ นะ รอให้อภัย ตอบดีมากจริง ขอให้ผอมเพรียวเรียวสวย เอ้ามีคำอวยพรนะครับต้องรับไว้ใครจะไปรู้โตขึ้นมาจะเป็นมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สก็ได้เออ นะ เออ คนเราอย่าไปอย่าไปแบบว่าอย่าไปปิดกั้นตัวเองก่อนนะครับถึงแม้ว่าเราจะดูว่าตัวเองแบบไม่มีแววยังไงก็ช่างอย่างริทก็ดูว่าไม่มีแววตั้งแต่ตอนเด็กน้อยนะครับริทก็ นะ หน้าตาก็แบบโอ้ย บ้านนอกมากเลยครับ บ้านนอกก็สิวเต็มหน้านะครับแล้วก็ อะไรล่ะ ฮะ อู้นะครับ สมัยก่อนเมื่อย้อนไปดูรูปตัวเองนะครับ เปรียบเปรียบประดุจว่านี่ไปผ่านมือหมอมาแล้วสิบกว่าคนนะครับ เออเนาะคนเรามันก็พอมันจะดีมันก็ดีอ่ะพอมันจะไม่ดีมันก็ไม่ดีอ่ะเนาะนะบางทีมันอาจจะอยู่ที่จิตใจคนเรานะครับ ครับซึ่งข้างในนี้มีแต่เมืองไทยประกันชีวิตอยู่นะครับ ฮะพอแล้วเหรอ รู้แล้วใช่ไหมว่าอวยนะฮะ เราไม่ได้อวยแต่ว่าของเขาดีจริงๆทุกคนรู้ไหมครับว่าการทำประกันชีวิตเนี่ยคือแบบมันดีตรงไหนไม่ได้ขายของไม่ได้ขายของ ริดป่วยไอ้ไอ้ไข้หวัดสองพันก้งสองพันเก้าหรือว่าไอ้ เป็นไข้ด้วยกันยังจิ้นได้ ผิดไหมผิดไหมที่เราอยู่ห้องด้วยกัน เราอยู่ห้องด้วยกัน ใช้ของด้วยกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน ตาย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  อะไรเนี่ย โอ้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  ฮะ แอะแอะ นะ คักเนาะจ๋า ข้างหลังขโมยซีนอ่ะอะอะไรครับโอ้ด้านหลังอยากพบเจอหน้าบ้างคนก็เห็น ลืมไป หันหลังก็เห็นหลังนะฮะจ๋า คุณครับนะนะครับก็ เขาให้มาร้องสี่เพลงอ่ะ สามเพลงแล้วอ่ะ ฮะ ห้าเพลงอะไรเตรียมซีดีมาสี่เพลง ถ้าจะต่อได้ก็ช่วงนี้แหละพอร้องปั๊บพอร้องปั๊บจบปั๊บนะ เขาบอกว่าให้เวลาสี่สิบห้านาทีซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้ว ฮะ สามสิบห้าแล้ว อะไรฮะ สองเพลงไม่ได้จริงๆฮะ นี่อย่าเพิ่ง ริทเป็นศิลปินมาร้องเพลงหรือว่าริทมาขายทุเรียน ฮะ มาต่อสี่เพลงห้าเพลงไม่ใช่ ทุเรียนอะไร อ๋อของชอบจำได้ทุกอย่างแต่ดีใจมากจริงๆวันนี้คือแบบว่าตอนแรกพี่แอมพี่แอมบีบีมาหาเมื่อวานพี่เราเราไปงานที่เดียวกันเลยบูธข้างกันเลยอะไรเงี้ยตายแล้วจะมีใครมาดูเราไหมเนี่ยอะไรเงี้ย โอ้โห พอเดินมาแค่นั้นแหละเดินมาตรงนี้เนี่ยเห็นอู้นั่งกันเป็นระเบียบมากคือแบบว่า ฮะ มานานมากใช่ไหมครับ เอาหน้าเราก็ทำแสดงพลังให้เขาเห็นว่าการที่เมืองไทยประกันชีวิตนะครับเลือกริทเดอะสตาร์มาไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ ฮะ ต้องบอกว่าเมืองไทยประกันชีวิตนี่แบบฉลาดมากจริงคือ คือไม่ได้บอกว่าฉลาดที่ที่เลือกเรามาแต่ว่ารู้จักการสร้างกลุ่มเป้าหมายคนอื่นเขาเอาแบบคนที่มีหลักการมีความคิดมาเป็นพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์นะครับ คนชลงคนชลาอะไรก็ว่าไปของเราใช้เด็กสิบเก้าเด็กยี่สิบมาเป็นพรีเซนเตอร์เออ มันเป็น เลขหนึ่งนำหน้ากับเลขสองนำหน้ามันมีค่าทางจิตใจนะครับ นะครับ เด็กสิบเก้าเด็กยี่สิบมาเป็นพรีเซนเตอร์ถือเป็นการสร้าง ยี่สิบเอ็ดเออเด็กสิบเก้าเด็กยี่สิบเด็กยี่สิบเอ็ดมาเป็นพรีเซนเตอร์ถือว่าเป็นการสร้างกลุ่มเป้าหมายเจ้าถูกต้องไปถึงไหนเนี่ย ถือว่าเป็นการสร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่อีกทางหนึ่งนะครับพอริทรู้ได้เลยว่าดูจากหน้าตาของแฟนคลับริทแล้วเนี่ย ซื้อประกันนะครับ ประ ฮะ ซื้อแล้ว โอเคก็ดีนะครับ ยังไม่ได้ซื้อไม่เป็นไรแต่ริทบอกแค่ว่ามันดีมากจริงๆนะครับคือการถ้าเกิดคุณไปซื้อประกันชีวิตของแบบที่อื่นก็ก็จะได้แค่ประกันชีวิตนะช่วยชีวิตคุณนะแต่ว่าของเมืองไทยประกันชีวิตนี้นะครับ นอกจากนอกจากได้ได้ประกันชีวิตที่มาคุ้มครองตัวเราแล้วยังมีสมายคลับที่มีกิจกรรมมากมายให้มาพบเจอกับริทนี้ นะครับถูกต้องไหม อ้าวอย่าลืมว่าตอนแต่ก่อนนะครับอีเวนต์เยอะแยะมากมายของเมืองไทยประกันชีวิตไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพเองหรือว่าต่างจังหวัดเองทุกภาคเลยที่เราไปเล่นคอนเสิร์ตกันถูกไหมครับทำให้พวกเราได้พบเจอกันทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดทุกคนก็มีโอกาสได้เจอกันเพราะฉะนั้นก็นะครับเมืองไทยประกันชีวิตบริษัทของคนหัวคิดทันสมัยครับ นะครับ อ่ะ นะครับล่วงเลยเวลามาเยอะแล้วนะครับตอนนี้ริทก็ ทำหน้าที่พรีเซนเตอร์ที่ดีขออนุญาตดื่มน้ำของเมืองไทยประกันชีวิตบริษัทประกันที่ทันสมัยนะครับ ถ้าเป็นในละครเวลากินเราต้อง tie-in หันโลโก้ออกอย่างนี้ มันไม่ใช่น้ำมนต์นะครับทุกคนครับ วันหลังกินเสร็จจะขอถังมาเทใส่ทันนึง โมตา เออ อ่ะ เรามาร้องเพลงกันดีกว่านะครับ